ข้าเข้าใจที่ท่านเป็นห่วงนะแต่ข้าเนี่ยทำอะไรไม่ได้ ข้าทำอะไรไม่ได้เลย ถึงแม้จะเป็นพ่อ ข้ายังช่วยลูกสาวตัวเองไม่ได้เลย เพราะความสัมพันธ์นั้นจะมาก่อนภารกิจอันนี้ไม่ได้ เฮ้ยข้า มีญาติหลายคนอยู่นะน้องชาย พ่อลูกชาย แถมยังเป็นสามีอีก แต่คนที่มีตำแหน่งราชา มีความรับผิดชอบมากมาย ถึง ถึงแม้ข้าอยากจะสละบัลลังก์แต่ข้าก็ยังสละความรับผิดชอบนี้ไม่ได้เลย
อย่าใจร้ายไปหน่อยเลย ราเซียเป็นลูกสาวของเจ้านะ นางไปคนเดียวนะ จะให้ไปเจอความลำบากขนาดนั้นได้ยังไงกัน
ก็เหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกันนี่
แต่ราเซียไม่มีอาวุธนะ นางจะป้องกันตัวเองได้ยังไงกัน
ไม่มีใครทำอะไรราเซียได้ ลองมองในมุมของข้านะ ราเซียไม่ต้องการให้ใครช่วย และท่านก็ไม่ต้องห่วง ข้าประทับใจในความกล้าและมุ่งมั่นของท่านนะ ข้าไม่เคยเห็นท่านลังเลขนาดนี้มาก่อนเลย ราเซีย มีสายเลือดความกล้าของท่าน ราเซียแข็งแกร่งจะตาย
แต่ท่านสุลต่าน
อย่าขอเลยยิ่งขอในฐานะพ่อและลูกเขยมันจะยิ่งน่าละอายข้าทำการตัดสินใจไปแล้วนะ ท่านก็รู้ ว่าข้าไม่เปลี่ยนใจไม่ว่าเรื่องอะไร ข้าเป็นสุลต่าน ของเมืองนี้ ข้าพูดแล้วไม่คืนคำ
รุกนุดดิน มอย อีกบาน พาข้าออกไปจากที่นี่ นี่เป็นกับดักของยาคุดพาข้าออกไปทีได้โปรด ช่วยข้าด้วย มอยนุกดิน รุกนุดดินช่วยข้าด้วย ช่วยข้าที ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเจ้าไม่เป็นอะไรอะ พาข้าออกไปที พาข้าออกไปทีนะ
น้องสาวข้านั้นไร้เดียงสานัก ทำไมเชื่อใจข้าง่ายขนาดนี้ ข้าพูดอะไรก็เชื่อไปหมดเลย ลองนึกภาพดูสิ ว่านางเหมาะที่จะเป็นสุลต่านหรือเปล่า แม้ตัดสินใจว่าใครเชื่อใจได้หรือเปล่ายังไม่เด็ดขาดเลยอ่ะ ดูสิ ไม่เข้าใจหรือไงองค์หญิงราเซีย นี่มัน เป็นแผนของพวกเรา ระวังแผนเอาชนะใจเจ้า แล้วค่อยกำจัดเจ้าทีหลัง เข้าใจหรือยัง นี่คือแผนของเรา ดูนางสิ ติดกับดักของพวกเรายังกับหนูยังไงอย่างนั้น
เชื่อข้าสิ ข้าจะบอกสิ่งสำคัญให้นะ จุดอ่อนของราเซียก็คือความใจดีของนาง นางเชื่อใจ นางเชื่อใจคนง่ายเกินไป พวกเจ้าต้องเอาชนะใจนาง ทำให้นางเชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้ เป็นเรื่องที่โหดร้าย เจ้าจะได้คอยช่วยพวกนาง ไม่ได้เป็นศัตรูยังไงล่ะ จากนั้น เจ้าจะคอยหนุนหลังนางจนนางตายใจ ทำให้นางเชื่อว่า นางเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถที่สุด ให้นางนำทางและพวกเจ้า ก็ตามนางไป เมื่อนางเชื่อใจพวกเจ้าก็ใช้ไม้ตาย
เจ้าพูดถูก ถึงแม้ว่าข้าจะรู้สันดานพวกเจ้า ข้ายังเชื่อใจพวกเจ้า ข้าลืมไปว่าพวกเจ้าเล่นกูไม่กลับแล้ว แต่ทำไมพวกเจ้าต้องทำแบบนี้ ข้าไม่มีแม้แต่อาวุธ เจ้าจะฆ่าข้าได้เมื่อไหร่ก็ได้
นี่เจ้า <laughs> เราจะให้ศัตรูหมายเลขหนึ่ง ตายอย่างง่ายๆได้ยังไงกัน เราคงไม่สาใจสิ ข้ารอดูเจ้าเจ็บปวดมานานแค่ไหนแล้วรู้ไหม ฮิ ถ้าข้าต้องการถ้าจะทำร้ายเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้แต่ข้ายังไม่อยากทำแต่ไม่ข้าจะไม่ทำแบบนั้น ข้าอยากเห็น อยากเห็น อยากเห็นเจ้าทรมาน ข้าจะฝังหลุมนี้ ฝังหลุมนี้ด้วยดิน เจ้าจะหายใจไม่ได้ น้องสาวคนสวย พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะตายหรือยัง ไม่อย่าสิอย่าเศร้าไปเลย โอ้ อย่าเศร้าไปเลย อีกไม่กี่วันหรอกนะอีกไม่กี่วัน ไม่สิไม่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  อย่าเศร้าไปนะอย่าเศร้าไป แค่ไม่กี่วันเท่านั้น เหลืออีกไม่กี่วันพ่อเจ้าก็ จะไปหาเจ้าในสวรรค์แล้ว
รุกนุดดิน
ลองไปเลย ไม่มีใครได้ยินเสียงเจ้าหรอกนะ ข้ารู้ว่าพ่อของเรานั้นป่วยมานานแล้ว ข้าแค่รอให้เขาตายแค่นั้นข้าจะได้หมดขวากหนามสักที พ่อเจ้ากำลังจะตายเจ้ากำลังจะโดนฝังทั้งเป็น เราจะเศร้าแต่ทำไงได้ เพราะว่าไม่มีใครอยู่เป็นอมตะได้เป็นอมตะไม่มี ได้เวลาที่เจ้าต้องตายแล้ว อี นี่ น้องสาวของข้าถึงเวลาที่เจ้า จะต้องตายสักที ขอโทษด้วยนะราเซียเจ้านี่มันโง่จริงๆที่มาติดกับดัก ของพี่ชายเจ้าเองน้องสาวข้า ลาก่อน ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า เฮ้ย ฮะ อืม ราศีหายไปไหนเนี่ย ไปหานางซะ เร็วเข้า องค์หญิงราเซีย เจ้าหนีไม่ได้หรอก เจ้ายอมแพ้เราซะเถอะเจ้าหนีไม่พ้นหรอกนะ องค์หญิงราเซีย ราเซีย นางไม่น่าจะไปไหนได้ไกล น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละไปหาทุกซอกทุกมุมหานางหานางให้เจอไปสิ ไปซ่อนอยู่ที่ไหนนะสาวน้อย